อยู่ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลพี่ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยมองนัวจัดเลย
หน้าคุกหน้าคุก
มารับกูเลเบลเทเลเบล ATK ล่าสุดอะที่เราไฟกับทิปเปิลเอ็กอะ
2.0
ที่ไหนวะ
2 จุดเดี๋ยวกูไป
2.0
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
แล้วหรือไงจะขึ้น
หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลแล้วหลังโรงพยาบาลเททรายขับมาหน่อยเทล
อย่าโซนเดี๋ยวไปโคเคนมาไปโคเคนมาไปโคเคนนะกลุ่มใหญ่อะเฮ้ยใครเคสเก่ามึงขึ้นโคเคนนี้ใครเคสเก่าอ่ะ
หลัง
เคสตัวอุ้มตีใหญ่นะ
เคสใหม่ไปเนี่ยเคสก็ใหม่
เอามาดิเอาไอ้ตีเอามาดิที่
ฟังเคสเก่าขึ้นโคเคน
ไม่เพื่อนฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เคสกูเคสเก่า5 นาที
ขึ้นโคเคนเลยพี่มาเคสเก่าขึ้นโคเคนเลย
พี่ฟ้า
กลุ่มใหญ่ไปเจอบนโคเคนนะกลุ่มใหญ่ไปเจอบนโคเคนนะ
โอเคโอเค
กูเล่นกับกูเล่นโคเคนตำรวจมาจะ20 นาทีแล้วเพื่อน
อยู่ไหนเอามาดิใครเอาไปอ่ะ
ไอ้ที่ตัวอุ้มอยู่อะตีใหญ่
เดี๋ยวไม่ได้เลย
ไม่ไปช่วยจิงจุ้งก่อนตลอดได้2 คัน
ที่ไหน
ก็ตำรวจอยู่กลาดในซ้ายนะ
คนหอไล่ตรงเขาเมืองนะ
เอ้ยชิงธงมึงได้แข่งบ้าไฟฟ้า
แบ็ค
สำรองที่ไหนอ่ะ
ทีมที่น่าจะลักกี้เขาหน้าโรงเรียนลักกี้
ลงทีมเลยนะ
หน้าลักกี้
อ๋อลักกี้
ไม่สำรองไม่ใช่
เป็นสำรองทำไมอ่ะ
รันเมืองพี่รันเมือง
ไม่มีไอ้นี่แล้วเหรอเบื่อแล้วเหรอ
ไม่ได้เบื่อพี่แต่ผมเรียกคือเขาอะดันไม้ผมแล้วก็ไหนๆก็ดันแล้ว
ก็คือแบบว่าอยากให้โฟกัสในเมืองใช่ไหม
ใจแลกใจอ่ะเออ
ลงมาเต็มฟรีเลย
ดันให้ผมก็เล่นเลย
พี่
ไม่เดี๋ยวพี่เอาไม้คืนแล้วไปแข่งให้ดูไว้โอเคปะ
โอเค
ขึ้นเมืองบนเยอะ
ไปเลย
พี่บอลเดี๋ยวกูสวน
มุกผมว่า
จริงเหลือเวลาคุก1 นาทีนี่ว่ะ
ออกขับไปฟาร์มก่อน
ยังไม่ได้มอสคิวเลยอยากได้แชมป์อยากได้แม่งหมด
โอเคผมกำลังไปมันจอดซ่อมมันจอดซ่อมอุ้ยแถวนี้มันเยอะพี่บ๊อบแถวนี้เยอะมากเลย
เฮ้ยกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่
แล้วซีซั่นนี้ดูไว้เข้าสองด้วย
พี่ช่วยตัดให้ก่อน
เออ
ได้แล้ว
พี่ดูไว้เข้าสองเหรอมีในเมือง
มันใช่มันมีชุดในเมือง ชุดในเมืองแม่งก็อีสปอร์ตครึ่งทีมแล้วมั้ง
มือปืนใคร
มือปืนเหรอไอดิฟไก่ทิศ
พี่โมเกมไหน
ในเมืองอะนะ
ใช่ใช่
โอ้โห
เขียวโดนแต่ญาติมันเยอะมาก
ก็ชุด line up แชมป์อะครึ่งทีมอะ
น่ากลัวสุด
โจผมออกนะผมออกนะจะโดน
ที่พี่บ๊อบอยู่ตรงไหน
น่าชุดเดิมป่ะอะไรล่ะ
เสริม
ไอ้นี่ไอ้ไมกี้อะไอ้ไมกี้กลับไป
ไมกี้ฟอสแล้วก็มาเชกลา ที่มาเช
ชูยะไอชูยะอีกไอยองอีก
เออโอ้ยมาเชมันโหดขึ้นเยอะ
เฮียแม่งรวมปีศาจแล้วน่ะ
ตอนนี้อยู่ไหนครับผม
น่าจะได้มันอะมันหน่อย
พี่ถึงยอดแล้วนะ
ไม่มีคนนะไอของเคริวอะชื่ออะไรวะวิทอะ
ตำ
รวจเขาแลบแมวเยอะมากเลยนะ
อยู่ไหนแล้ว
คุกแล้วนะคุกแล้วผมจะตัดขึ้นเขากังหันนะ
ไม่มึงวนหน้าคุกเลยมึงวนหน้าคุกเลย
ตำรวจมา
โอเค
เฮ้ยตำรวจขึ้นมาแล้วอ่ะมาช่วยหน่อยดิ
มันรถเลย
เดี๋ยวกูดึงไม้ไกลเลยเดี๋ยวกูดึงไม้ไกล
มองไม่เห็นอ่ะ
ขึ้นฝั่งเอแซเพื่อน
ครับ
แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนแล้วแตกแดงวางไปแล้ว วางไปไปเลย
สวยพี่ชา
เพื่อนมาโคเคนได้ไหม
ไปเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ย
ตำรวจตกตำรวจตกตำรวจตกเฮ้ยเอาไม่เพื่อนตกอ่ะเฮ้ยไอ้บัฟตาย ไอ้บัฟเพื่อนตายบนจุดชมวิว
พี่หลงขึ้นไปขึ้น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 เดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้ขึ้นมาขึ้นมา
มาครับ
ห่อรอให้ไหมครับ
ไอ้เขาค่ายทหารนะ
ศพหายพี่หลง
ตลอนะเขาค่ายนะ
ไปฮอกเคสกูเหลือกี่นาที
แล้วศพหายไปไหนวะ
เพิ่งห่อมันห่อตรงนั้นอะไม่รู้อะ
เขาเพิ่งห่อเดี๋ยว
เคสใหม่เคสใหม่ใช่
ข้างล่างข้างล่างหมอจะไปเอาข้างล่างไอ้ฟ้า
ลงมาลงมาข้างล่าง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 เลยฮะ พี่หลงลงไม่ได้
ข้างล่างข้างล่างมีศพมีศพ
เลยก็ได้เคสใหม่แล้ว
ไม่รู้
เดี๋ยวดึงให้
จินจุ้งอยู่ไหนจินจุ้งพี่อยู่บนยอด
มึงปิดตัวชุบได้ปะ มึงปิดตัวชุบดิ
ก็ทำไมมีโคเคนมีแค่หนึ่งตัวเองวะ
ไอเหนียวไอเหนียวไอเหนียว
ไอ้มาร์คจุ้งมาร์คจุ้งอยู่ไหน
มึงมารถที่10ไปเขาเด็กกูจะขับ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมึงเอาศพก่อนใครได้เอาศพไปก่อน
มาที่
จอศพไปก่อน
กูที่เดิมเลยที่ไฟมาที่
ชุบไปบัฟบัฟหน่อยชุบบัฟหน่อยชุบบัฟหน่อย
เคสเก่าเหรอพี่หลง
ใช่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 เคสเก่าพี่หลอด
อยู่ข้างบนพี่แบ๊
เขาไว้แมวเขาเมืองเยอะนะตำรวจอ่ะ
ไอเดี๋ยวกูได้ตัวหลุด
น้อยมากนะเพื่อนโคเคนน้อยมาก
ตีตำรวจเออมึงขึ้นมึงตีตำรวจเลย
สี่ห้า
ของผมตัดเออแล้วพี่
กูตกรถไอ้เหี้ยเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิ
เนี่ยมาแล้วป้าแตก
มาตัวกูได้เพื่อน
โคเคนน้อยมากโคเคนน้อยมากเพื่อนเหรอ
มาอยู่โคเคน
ไม่หลอดเพิ่งออกจากคุกกัน
เล่นไม่ได้จ้าเพื่อน
เร็ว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 ไอ้เหี้ย ลำบากจัดเลยตอนนั้นอุ้มลำบากอยู่นะ
เฮ้ยไม่ต้องเอาตัวหลุดแล้วป่ะเอาโคเคน
ไม่ต้องเอาตัวหลุดแล้วเพื่อนไม่ต้องเอาตัวหลุดแล้ว
กูปล่อยนะ
เออมาครบให้หมดเลยโคเคน ไอ้เหี้ยเคสใหม่ไปเล่นรอบนอกให้หมดเลย
เคสใหม่กูรอดในเมืองอยู่
เคสเก่ามาโคเคนหมดเลย
เคสใหม่มึงดึงล่อล่างโคเคนมึงมาดึง
พี่บอกของเคสพี่นี่
สวย
กูจัดให้
นักรบนักรบ
รออยู่ครับรอให้ค่ายผมรอตรงค่ายทหารนี่อยู่นะ
ออกวอไปแล้ว
ยี่แม่งแขนผมมันในนี่วะ ตำรวจไหม
เจอมันว่ะเบลแดง
200ทีเออนะพี่
จะมาซื้อของ เจอแท็กมัน
กูอยู่ไม่ได้
แล้วตัดตรงนี้ได้อยู่นะพี่พวง
ผมเปิดรถมาเติมข้างบนแล้วที่
ว่าใครมาวะนะ
ไอหมูมีเพนปะ
จุ้งไอ้มาร์คแม่งไปไหนไม่รู้เนี่ยออกวอไปแล้ว
มี พี่ก็ผมเพิ่งมาพาเมื่อกี้กับพี่กำลังจะ
โดนญาติอีกแล้วนะโดนญาติอีกแล้วนะตัว
พาตรงขึ้น
ได้ปะที่โค
มาเล่นซอยโคเคนเนาะเดี๋ยวพี่ไปรับว่าได้
โอ้ยผมแตกผมแตกผมแตกสุสานบอสสุสานบอส
โอเคเดี๋ยวกู
ใครยิงวะ
เดี๋ยวกูไปช่วย
มึงมา
มันหอปะ
เดี๋ยวไว้
ไม่เห็น
เดี๋ยวไปพอ
ขึ้นโคเคนได้หมดเลย
ต้องไม่ติดอะไรอ่ะ
พี่ญาติมันเยอะจัด
ได้กูลำไปไหว
เคสมึงมันหนมเคสมึงมันโง่ไป
อยู่ตอนนี้อยู่ร้านขายสัตว์ ADK
ไหว
พี่ถึงร้านขายสัตว์แล้วมาเลยมาเลยเห็นแล้วเห็นแล้ว
สามยางขับสวนมา
เคสใหม่อ่ะ
พี่รอเคสใหม่
ใช่ไหมบอส
ผมดับผมดับผมดับ
แต่บอสดับนะ ปล่อยเลยก็ได้นะถ้ามันโดนเยอะ
ปล่อยเลยก็ได้นะแล้วเหนียวไปเอา
หนูออก
เคสเก่าดีกว่า
แต่ว่าหนูเจอมันนะหน้าคุก
เบิ้ลเด้งไปหน้าคุกเหรอ
เราปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ตายป่ะ
ตายไม่ตายไม่ตายนะมันไปแล้วมันไป
เฮ้ยตำรวจมาเอาหน่อย บนเขาอะ
ใช่ป่ะบอส
เออแล้ว
เราออกไปแล้วพี่
โดนไปโดนไป
มาจากเส้นเข้าเมืองอะไร
เออสองอีกแล้วเหรอ
ฮะทำไมไม่ตอบเคสนึงกับเพื่อน
ยาก
ซ้ายเอ้ยขวาหลังแตก
พี่รออ่านกันหรือเปล่าเมื่อกี้
อะไรนะ
กูเจอญาติตรงไหนอะไร
ต
3 3 3เด็กอย่างเงี้ย อีก2ก็35
ไอ้ปั๊มไม่นี่ปั๊มสี่แยกนะไอ้สัตว์เพื่อน
มันมันดูยากจังเลย
เหลืออีก5เคสหลังเด้งคืนละกูว่า
เคสที่ห่อช้ากว่า
ตรง
ส่งจีมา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 
อะไรนะบอส
เคสที่มึงให้กูนี่ใหม่หรือเก่าอ่ะ
เดี๋ยวหลังนี้คือน่าจะไฟสุดท้ายของจริงอ่ะ
น่าจะอุ้มได้อยู่นะตำรวจน่าจะน้อยหลังเที่ยงคืนนะ
ใช่ตำรวจหน้ารถลงเหลือ
ยัง
20ต้น
มีเคสหมกมีเคสหมกอยู่
แต่ขออย่างเดียวคนอย่าหาย คนเราอ่ะไอ้เหี้ยงั้นกลายเป็นว่ามันก็ยื้อไปอีกอ่ะถ้าเราแพ้ไฟอ่ะ
พูดไม่ได้มันพูดไม่ได้เดี๋ยวเพื่อน
เปลืองของอีกถูกไหมล่ะน้อง เก็บของไว้เล่นกับหมาดำดีกว่า
พี่ผมต้องไป
เจอหมาดำหนุกกว่านี้
ได้ได้
แต่ว่าไฟมันไม่แข็งไฟ MKK นะ
เพื่อนหมก
ไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์ค
ไฟมันนิ่มอยู่
เฮ้ยฟังไอ้แบงค์หน่อยฟังไอ้แบงค์หน่อย
ไอ้มาร์คเทค2 4 นาทีอยู่ตรงโคเคนใกล้ๆเนี่ยมาทางขวาเนี่ย
มา
ขึ้นมาข้างบนดิเพื่อนอยู่เต็มเลย
ไม่มันออนฟุตไงแล้วมันโดนหอ
มันต้องลงไปว่ะพี่น้องลองกรุ๊ปใหญ่ลงไป
เออเล่นยากแล้วมันต้องเอากรุ๊ปใหญ่ถมอ่ะ
ไม่แต่ของไอ้บาร์เคสเก่านะอีกประมาณ
โคเคนฝั่งไอ้เนี่ยเสาร์อาทิตย์อะบ้านเสาร์อาทิตย์
เรากรุ๊ปใหญ่ถมลงมาช่วยมาดิ4 นาที
บ้านเสาร์อาทิตย์อยู่โซนไหนวะ
ไปช่วยไหมข้างบนหมดแล้วป่ะเคสอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่นอะอะไรนะ
ไปเลยไปเลยเอากรุ๊ปใหญ่ไปเอากรุ๊ปใหญ่ไปเอากรุ๊ปใหญ่ไป
ไม่ต่อไม่ได้เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
มาพี่หลอดดินฮอจะลงไอ้มาที่แบ็ค
นิ่ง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 
ไหนวะ
อ๋อไม่ทำให้มึงไอ้นี่เว้ยอ๋อไม่ทำให้มึงเสียเคสหรอก
ลงจุ้ง
สวยดิพูดดิสวย
ฮัลโหลเพื่อนลัคกี้บ็อก
จะเหินขึ้นนะไอ้โคเคนอะ
ได้ป่ะเพื่อน
เหินขึ้นมาได้ป่ะเทค2อ่ะ
พี่ไอเกมไหนพี่ไอ
เรียบร้อยป่ะ
เกมบ้าน LK
ตำรวจสนามบินล่างนะ
พิการทางภูเขา
ที่20บนเขาเหรอ
ช่วยได้ใช่ไหมนี่
มันน่าจะเรียกเพื่อนอะไร
ไม่ไอ้มาร์คอยู่รถผมแต่รถผมกิ้งอยู่ทางบ้านเสาร์อาทิตย์
เออกูมาแล้ว
บ้านเสาร์อาทิตย์เนี่ยตรงไหนเนี่ยไอ้แบ็ค
อยู่ตรงซอกอ่ะมึงเห็น
แม่ไอ้เหี้ยตรงไหนวะ
ใครอุ้มอยู่ไอ้เนี่ย
เหนียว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 
ขึ้นไปข้างบนก่อนไหม
หายแล้วป่ะ
ว่าไงเพื่อน
แยกมากูลงผับในเมืองผับเก่าในเมืองกับกูได้ไหม
โอ้ยได้อยู่นะ36ป่ะเนี่ย
มาเลยมาเลยท่าน
35 35 36
ไปปะ
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
พี่หลอด
ให้แบ็คกูชนให้
สวยสวยสวยก้า
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่ต้องละไม่ต้องละ
เคสเก่าหมดแล้วนี่ใช่ปะ
เหลือเคสกูเหลือเคสกู
มาก่อน
ได้ไหม
มาร์คอยู่ไหนมาร์ค
ภูเขาอยู่
เค้กกูเหลือ3 นาที
กูรอตำรวจได้อยู่
ไหวมาซี่ไหว
ขึ้นมาข้างบนให้ได้ปะ
เอ้ยตอนนี้กลุ่มใหญ่มันกระจายว่ะมึงพยายามขึ้นมาหากลุ่มใหญ่ได้วะไม่งั้นมัน
อย่าให้เพื่อนลงไว้ไหม
พลิกได้ไหม
ได้กำลังขึ้นไป
เฮ้ยขึ้นมาดิกลุ่มใหญ่ขึ้นมารวมข้างบน
กระจาย
เราไปรวมข้างบน
ฟังพี่หลงหน่อยฟังพี่หลงหน่อย
ฟังหลงหน่อยเว้ยฟังหลงหน่อย
บ๊อบบ๊อบ
แบ็คชิวชิวชิวแบ็ค
เร็ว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 ไม่มีใครอยู่ที่อื่นแล้วนะเว้ย
เออ
โอเคได้หมดนะ
จอดรอ24ครับอา
อุ้มอยู่นะไป
ดิ้งเหรอเกทีดิ้งของดิ้งอ่ะ
ของนี่เป็นเคสหลังสุดเลย
โอเคโอเคงั้นยื้อไปดิ้งยื้อไปยื้อไป
อีกสองตำรวจขึ้นมาอีกสอง
สวย
ตัวยัง
เครียดมันจะจบอ่ะเนี่ยมันจะจบอ่ะเนี่ย
จบจบจบ
ไปหน่อยไปหน่อย
เนี่ยตอนหลังนี้คืนพอแล้ว
สอง
ดูดาวหอดูดาว
ไหวไหว
มึงไม่ได้แตกใช่ปะ
ไม่เหลือคือแบบ
ไม่รถกูจะพัง
รถมันเจ็บ
มานี่มานี่พี่ที20นี่ไง
ไอ้มาร์คมาไอ้มาร์คไปข้างหลังมาร์คมาร์ค
กล้ากูไม่ต้องไปเลยใช่ไหมกล้า
มา
ไม่ต้องแล้วพี่เออไปแล้ว
ไปพาพื้นมา
ผมกำลังไปโคเคน
รีบมารีบมา
กลุ่มใหญ่ไปตันข้างบนหน่อยกลุ่มใหญ่ไปตันตำรวจข้างบนให้หน่อย
เร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวกูไล่โค้งให้
ตำรวจดึงก็ได้เว้ยดึงเคสดึงจากตำรวจก็ได้นะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
ตำรวจคันเดียวโคเคน
สวัสดีครับโม
ไปช่วยเพื่อนเพื่อนตายป่ะน่ะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ตรงโคเคนอะเล่นได้
ยิงไหมไม่หลงหรือไม่ยิง
เขาเลยฮะ
โคเคนตำรวจ
เดี๋ยวผมชนลงไปให้
20ขาว
แบ๊นี่ปั๊ม
ไอ้แบ๊
พี่ไม่รักเข็มขัดนะ
วันนี้ตำรวจคันเดียวเอง
พี่รักตกใช่ไหม
ปั๊มทะเลทรายอ่ะมาดิ
รอบตำรวจให้
ผมเขียวปั๊มทะเลทรายมีอะไรวะ คนหลุดมาเนี่ย
เคอร์ฟิวนะเคอร์ฟิวเพื่อนอยู่ในเคอร์ฟิวนะเคสอะรถมึงสุนป่ะโม
ไม่พี่แหวนปล่อยเลยพี่แหวนปล่อยเลย
ขึ้นรถพี่มา
รถมึงสุนป่ะน่ะรถมึงอะ
ครึ่งหลอดพี่ให้ซ่อมวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมึงซ่อมได้มึงซ่อมได้มึง
เฮ้ยฮอมาฮอ
ไม่มันจะหม่งไว้พี่
มึงขึ้นมามึงขึ้นมารถกูมึงขึ้นมารถกู
ขึ้นมานู่น
แล้วมึงซ่อมรอ
บ้านตำรวจให้ตกเขาดิ
ฟ้ามารับพี่หน่อยข้างหลัง
สวยประตูหลุด
ตอนเนี้ยตอนนั้นไหวใช่
อุ้มเลยก็ได้นะพี่หลงเหลือ3 นาทีพี่
มันแป๊บเดียว
ไม่รถกูไม่ไหวรถกูประตูหลุดมึงเอาคันนั้นนะ
ไหวป่ะไหวป่ะที20ขาวอ่ะไหวป่ะ
ลงไป
ให้ลงกูพาตำรวจลงเขามา
ตัวมันวาร์ปพี่
ไอ้โม
เฮ้ยไปหาศพไปหาศพ
เฮ้ยไปเอาศพไปเอาศพ
ไปหาศพ
มึงอุ้มไปก่อนมึงอุ้มไปก่อนเร็ว
เร็ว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 
เนี่ยพอไม่เห็นเกียนอ่ะ
2 นาที
ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยไปเอาศพหน่อย
มันทำอะไรวะ
ไม้ฮะ
สวย
แล้วของกูล่ะทีเนี้ยต้องปล่อยไหม
ถ้ามันเหลือเยอะปล่อยเลยก็ได้นะ
ปล่อยเลยเดี๋ยวเป็นเกมเพื่อน
มันเหลือกี่เคสวะ
ใครอุ้มอยู่กดรอครับ
เพื่อน
เหลือประมาณ3-4เคสเองพี่
เช็คเคสหน่อยได้ป่ะตอนนี้เช็คเคสหน่อยใครอุ้มอยู่บ้างอ่ะ
ใครอุ้มอยู่กดมองค้างดิ
ปล่อยนะปล่อยไหม
โอ้น้อยว่ะ3เคสเองไปปล่อยเถอะ ปล่อยเถอะปล่อยเถอะ
ปล่อยเลยปะ
รอหลังเที่ยงคืนไหม
เหลือแค่กู้อยู่บนโคเคนไม่ก่อนจะเอ่ยแล้ว
อ้าวโอเคโอเคโอเค
ไม่ต้องปล่อย
อุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน
อุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อนดึงไปก่อน
ไปไว้เหรอ ไปไหนแล้ววะ
ไม่ไปเลยครับพี่
เออขึ้นมาเลยอยู่บนยอดน่ะ มึงจอตำรวจลงไปดิ
ไอ้มึงเคลียร์ตำรวจภาคพื้นดิ
ไม่ใช่เหรอครับ
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์นะเคลียร์หน่อยตำรวจภาคพื้นเคลียร์หน่อย
เคลียร์กำลังเคลียร์
เคลียร์ให้หน่อยเร็ว
ตกคันนึงชนได้ละ
เคลียร์หน่อยปิดทางด้วยปิดทางด้วยปิดทางด้วย
เจ็บไหมนะวะ
ถ้าเจ็บขึ้นรถให้เทก่อนได้นะ
ขึ้นรถกูก่อนได้นะ
แปะท้ายเพื่อนเลยดิแปะท้ายเพื่อนเลย
เฮ้ยแหวกแหวกแหวกเพื่อนหน่อย แหวกให้บ้านหน่อย เออปิดเลยปิดเลยปิดต่อเลยปิดต่อเลย
เลย
ไอ้เหี้ยมาตก
อย่าชนกันดิ
ไอ้วาขึ้นมาใหม่ได้ปะ เดี๋ยวมึงไหลอ่ะ
ไม่ไหลไม่ไหลอยู่ข้างใต้
เออขึ้นมา
กองมันเท่าไหร่แล้วพี่ผมว่ามันก็ไหลเยอะอยู่นะ
37 38แล้วป่ะ
อยากขึ้นมาเยอะเดี๋ยวไปที่ให้
เนี่ยเดี๋ยวหายเคสหนึ่งก็ใกล้แล้ว
สภาไม่ประกาศเคสแล้วดิ
กูชนให้กูชนให้ตก
ไม่มึงยิงตำรวจมาตีเลยก็ได้
ไอ้วาไม่เสียขึ้นรถพี่บอลมานะ
เออสวยไอ้บ๊อบบ๊อบบ๊อบขึ้นได้ปะ
ไอ้เขาไม่เขาหาศพไม่เจอนะตำรวจอ่ะ
มึงฉีกขวาไม่ได้นะเพื่อน
ไม่แต่ผมเห็นสะพานบอกหยุดทำการ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่เดี๋ยวกูขึ้นเขาไปให้
แล้วอย่างนี้ทำไงเรานับเองเหรอ
ไม่รู้อ่ะก็มันบอกหยุดทำการผมประกาศอยู่
โอเคสวยสวยล่อไว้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 
ทำได้อยู่
ที่บอกเลยโคตรน้อยเลยเฮีย
มาตัดให้หน่อยเดี๋ยวมันเหิน
บอกเองไอ้เหี้ยมึงยิงให้มันตกรถดิ
เยี่ยงได้เนี่ยล่อมาตีทีละเซตทีละเซตเนี่ย
มึงบังจุดเหตุดิ
สะพานมันปิดทำการนะพี่ผมประกาศ
ปิด
เอาแล้วสกอร์เท่าไหร่เราก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
ปิดไวจังวะ
ปกติเว้ยแต่
ก่อนที่จะเสร็จล่าสุดมัน31นะครับ
ใครนับป่ะ
เราเท่าไหร่วะ
ก่อนจะ
ไป5ป่ะ
เยอะกว่า
เกินเยอะกว่า5นะ
ก็เล่นเรื่อยๆก็ได้นะ
น่าจะใกล้แล้วนะใกล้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 
เซตก่อนโฮมโปรมัน31ครับ
ฮอมันดิขโมยฮอมันดิฮอตกคนนึงนะ
มันรถยศดิ
เฮ้ยฮอจะลงซ่อมไม่ได้ขวามาเห็นปะ
บึมบัมซัมเบ้กันไป ซอดูซออู้ซอมี่
กลับมาแล้วจู้
เฮ้ยอะไรเอ้ยอะไรครับคุณตำรวจ
พ่อมันจะทำแบบวะ
นี่
ฟังแล้ว
ได้เหรอ ฟ้า เจิดไป นี่เดี๋ยวน้องผมไปนะเอาไม่ยิง เฮ้ยเขาตกรถแล้วเขาตกรถแล้วไม่ต้องปั๊ม
มันเอ้ยมันยิงแค่ไหนดิตรงทางขึ้น
มาสุดอ่ะ
ทางไหนบอส
เปล่าไม่ต้องละ
มัน
ข้างล่างไอ้ฟ้าข้างล่างไอ้ฟ้า
อ๋อเห็นแล้วบอส
เฮ้ยฮอล่วงฮอล่วงนะฮอล่วงนะ
โอ้โหเรียบร้อย
เนี่ย39 39
39แล้วเคสเดียว
เคสกูเองกูขอล่าง
เคสพี่บ๊อบเคสพี่บ๊อบ
เคสนี่กูขอล่างนะ
จะแอคอะไรวะ
ปิดสกอร์
เอาศพโยนน้ำมานะ
พี่บ๊อบเดี๋ยวครับพี่
เอาไปอีกไฟได้ปะ
เอาเลยบอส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 
ไฟได้ปะตอนจบได้ไหม
เอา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 
ไม่อยากอุ้มแกงเราไม่อยากอุ้ม
มันเมื่อยบอส
เอาไฟใหญ่ไฟใหญ่อีก เพื่อนเราไม่ตั้งใจเล่นเลยเฮีย
พี่ไฮแม่งขับรถสกูปี้ดูอุ้มตกน้ำ
เนี่ยใครติดเลย
อย่างน้อยก็ได้นอนหลับเที่ยงคืนอะ
แต่เพื่อนไม่ตั้งใจเล่นไฟอ่ะ
เฮ้ยชูไปฟูคนนึงไอ้ฟูตายตรงเหินเนี่ยเพื่อน
ว่ามึงจะเล่น
ชูไปฟูหน่อย
ช่วยฟูหน่อยดิ
เกได้มาหรือเกดีวะเพื่อน
ไม่รู้
ช่วยฟูหน่อย
มึงเอามาจากไอ้นี่ไม่ใช่เหรอเพื่อนเอาไม่ใช่เหรอเพื่อน
ไอ้วามเอามาจากใครวะ
เอองูไปเลยก็เองอ่ะ
สรุปของไอ้เหี้ยวาใกล้จริงไหมเนี่ย
ฟูเหล่งละ
ใกล้แล้วพี่เป็นคนโยนศพให้มันเองมึงนับถอยหลังเลย
ใช่ใช่
เฮ้ยรถหมอขึ้นมานะ
ตำรวจมาแล้ววะ
เราอะพูอ่ะ
ยังไม่มีใครอยู่โคเคนหรอมีปะ
มีพวกเราอยู่
อยู่เต็มเลย
ยังไม่มีใคร
มาช่วยปั๊มปั๊มปั๊มข้างบนปั๊มข้างบน
โดนแล้ว
ข้างหลังโดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พี่บูมาข้างล่างพี่บูลพามาข้างล่าง
ตรงไหนวะ
เอ้ยตกโดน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 ไม่ตก
ทำไมตอนนี้มึงอยู่ไหนนะ
วิ่งวิ่งวิ่งไปข้างหน้ามา
ตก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 
ไปเล่นบน
ตกตกไปแล้วนี่ไง
ไอฮอเหรอ
ไม่ใช่มัน MK อ่ะ
โอ้ยมีเฮ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยทำไรเอ้ย
ไอ้วาเดี๋ยวเลยอยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่กูเติมมันแล้วกูทิ้งเอาศพให้
ชนให้หน่อยไอ้ก้าวชนให้กูหน่อยเพื่อน
ช่วยอยู่กูอยู่มาดูเอ้ยไปเอาศพไอ้วาหน่อยเร็ว
มึงยัง
โอ้โหได้แล้วได้แล้ว
ไปให้บากำลัง
วิ่งแอบตามซอย
ตรงมาหน่อยสวยสวยรถ
ในโซนหมู่บ้านอ่ะบนอ่ะกูวางไปวะ
น้ำมันกูจะหมดมีใคร
บอสเจอแต่รถอ่ะบอสอยู่ไหน
กูก็จะหมดนะ
ไอ้ก้าวมานั่งกับกูได้มั้ย
วิ่งกำลังขึ้นไป
ไอ้วาอยู่ไหนกูอยู่ตรงปั๊มแล้ววะ
อยู่ข้างหลังปั๊มข้างหลังปั๊มปั๊มเล็กๆมันมีมินิมาร์ทอ่ะเห็นปะ
เอาปั๊มเล็กนะ
ปั๊มเล็ก
เอากูลางไปกูลางไป
ขวาขวาแท็ก
วงแดงเลย
แท็กไปแท็กไป
ได้ยินเสียงรถ
ไอ้วาไอ้วาเดี๋ยว
หน้าลงไก่หน้าลงไก่หน้าลงไก่เลยตรงอพาร์ตเมนต์อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เออกูมากูมา
ขับขึ้นมาขับขึ้นมา
ส่งน้ำหลังลงไก่มามามามันลง
มาแล้วกูมากูอยู่หน้าลงไก่
ผมถึง
ไว้ข้างหลัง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 
มาเล่นกูมาลงมาเล่นกูเอาดิ
ไปลงมาหมดไป
มันเปลี่ยนอาวุธแล้วหลังลงไก่ทางรถไฟตรงมาเลย
มันจิกสวยไหล
พี่บ๊อบต้องยิงให้ผมนะหลังลงไก่หลังรถไฟมาแล้ว ไหนวะ
ตายปะตายวะตายยังตายยัง
เร็ว
ตกเขา
แดง
ตกเขา
ไม่ตาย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 
สุนพี่หมดแล้ววะ
ไอ้สัตว์
เหลืออยู่31 นัด
อยู่เส้นบินโคเคนนะพี่
ยาที่ขออนุญาตปิดสกอร์เองนะครับ
กูเด้งคุก
ดีใจด้วยดีใจด้วยว่ะดีใจด้วยว่ะ
รถออกขึ้นไปรถออกขึ้นไป
พี่บ๊อบผมไม่ปืน
ด่ามาดิด่านี่
ไหนวะรางรถไฟหลัง
ตีแม่งดิมึงตีแม่งดิ
บนบอสได้ยินอยู่บนหัวบอส
ยิงมันที่
ดีใจอ่ะดีใจ
เขาไม่ได้แจกกระสุนแก๊ง
เหนียวมึงเจอปะ
กูล่วงกูไหล
ใครอยู่แถวมารับหน่อยดิหน้าคุกไม่มีรถว่ะเด้งคุกอ่ะ
นี่มัน
จะเหิน
ตายละตายละฝ่า
ผมเล่นให้
ยิงไออินดิแอคอะไรไม่รู้
เดี๋ยวกลับมาทางเดิมเดี๋ยว
เห็นแล้ว
รับหน้าคุกหน่อยคนหนึ่ง
ยิงปืนมาดิ
ไอ้ต้นบนเขาสองคันเลยเนี่ยบัมให้ตกไปดิ
หลังแตกหมดละ ไม่ถึงว่ะ
หมดว่ะกระสุนนะ
ไม่ถึงว่ะ
ตกตำรวจตกพี่มาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
ถึงปะ
ไม่คนละ ไอ้ตกมันตกแล้วเปล่ามันนั่งอยู่บนสองแล้วตกแล้วตกแล้ว
เออใครลั่นใครลั่นอะไรอ่ะ นี่เดี๋ยวจ่าจัดให้
ข้างบนเป็นไงบ้างเพื่อนนอนตำรวจมา
บายดี
นัว
ตำรวจไหมพี่
ใครมันตายภาระจริงๆเลยเว้ย
เฮ้ยแท็กใครอ่ะ
มา
ตำรวจ
ในวันที่พี่แย่ก็ยังมีน้องอยู่
โอ้โดนเนิน
อย่าครับอันนี้ของจ่ายครับเดี๋ยวจ่ายจัดการเองนะตาย
ตำรวจล่วง
ล่วงหมดตอนเราล่วงหมด
เลือดสุด9 เม็ด
รอดแล้วพี่อยู่แถว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงยิงบนรถไปเลยเดี๋ยวพี่เฉิด อ้าวเจอถูกไอ้นี่ด้วยถูกคนด้วย เอา500,000ไป ผบ อุ้ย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  เอ้ยฟ้าฟ้าฟ้ากูโดนอ้าวสวยน้องชาย
ตำรวจตำรวจตำรวจ
ตำรวจตำรวจตำรวจ ตำรวจไปไหน
ขึ้นโคเคนหน่อยขึ้นโคเคนหน่อย
ตายหนึ่ง ตายสอง
ตีเรา มันดำไปตี
ไอเหนียวไอเหนียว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 
ตายอีก
ขึ้นโคเคนหน่อยวารถสองยาง
เฮ้ยพี่ขอเลยผบเนี่ย
เคสได้ว่าคันไหนวะ
ตาย ตายวะไม่ตายนี่หว่า
ขมูเราเหรอใครขับอ่ะ หายได้ไงสัตว์เอ้ย
แต่เมื่อกี้มันได้รู้ว่า
สามคนนะ
มาอีกรถมาอีกมันขึ้นมา
ต้องเอาศพลงมาถ้าย่างอยู่ข้างบนอ่ะ
ขอโทษครับนายอิน
อะไรเพื่อน
รอให้
ว่าดีกว่า
ไม่ตอนนั้นอ่ะกูไม่รู้เรื่อง
ไม่งั้นข้างบนโดนทั้งญาติโดนทั้งตลอนะเพื่อนคุณนะ
พี่มูอยู่ไหนพี่มู
ตกลงมาได้ไหมฮัลโหล
ไม่ใช่ไงเห็นไหมพวกมึงยัง
เทลเอาตกลงมาได้ไหมเทล
มันจะขึ้นหรือจะลงเอา
ร้อย
ข้างบนเคลียร์นะมีแต่เพื่อนเรา
ถ้าข้างบนเคลียร์มึงขึ้นไหม
ไม่สุดเลยไม่เดียวละ
ไม่หรอกตอนนี้มันฝั่งกรุ๊ปใหญ่มันขึ้นมาหมดอะ
เต็มเพื่อนกูขึ้นไปเต็มต้องลงไปเดียวต้องลง
ได้ปะเพราะว่า มันจะตีคู่กับตำรวจ
ขึ้นรถดิขึ้นรถดิ
สลิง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 ไม่เอ๋ยมีเคสผม ตอนเล่นอยู่คนเล่นใจพี่ตรงเขา
มีไลน์พีเคมา
รถเรือลงไปข้างล่าง
ขึ้นรถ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 
พี่ลงขับดีกว่าพี่ลง
เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปซ่อมมัน
ผมได้ข่าวว่าเอ็มเคจะขึ้นมานะ
ให้อยู่ขึ้นรถ
ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้วลงมาแล้วตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
มันนัวเฮียอะไรกันวะ
ของไอ้เหี้ยตีกับมันกันตลอดเนี่ย
ทำไม่ได้นะเว้ยเคสเดียวทำไม่ได้
ไอ้ว้ารางรถไฟสลิงว้า
ขึ้นรถไปก่อน
ได้นอนไหมเนี่ย
ตรงไม้แล้วพี่บ๊อบลงมาแล้ว
หลังรีอยู่แล้วอ่ะ
ลงไหนแล้ว
ขึ้นมา
ตรงไม้เลยพี่ตรงไม้เลยตรงไม้เลย
ตำรวจตำรวจ
รถมึงใช่ป่ะข้างบนอ่ะ
ตำรวจสองคันตำรวจสองคัน
ขึ้นได้ไหม
กูลองไปช่วย
อยู่ตรงตัดไม้เลยอยู่ตรงตัดไม้เลยอยู่หน้าตัดไม้แล้วตอนนี้
ไอ้นี่รถมันนะข้างหน้า
ข้างบนลงไปหาเพื่อนลงไปหาวา
จะเข้าอุโมงค์ไหน
อุโมงค์ไอ้เนี่ยอุโมงค์ตัดไม้อ่ะเข้าได้ไหม
ลงสวนมาแล้ว
ไม่เดี๋ยวเยอะนะ
มึงย้อนกลับไปอุโมงค์ได้ป่ะไอ้ที่เดี๋ยวกูบังให้มัน
เพื่อนอย่าโดนจับ
ได้ทางเดียว
เล่นบนเขาดีกว่า
เดี๋ยว
ใช่เอาสอนอเนี่ย
ซ่อมได้เลยพี่
ไอ้
รางรถไฟสอนอเนี่ย
ตัดไม้เนี่ย
ไปนึงไปนึงเนี่ยรถกูพังกูขอ
ออกมาเลย